สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาว ใครที่บอกคุณว่าใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมัตมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สอง อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง สองคู่ในศึกสเวนออสเวนคาน และ อี พี สอง สองคู่ในศึกนอร์เวย์ที่เปเลเกน ซึ่งตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ เป็นเกมระหว่างโรเซนบอร์กกับออสเกรัน แล้วก็บรานกับไวกริง ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเกมคู่แรกกันเลย นะใช้ข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปโรเซนบอกกับออสเกรัน แข่งขันกันตอนสี่ทุ่ม สนนราคาให้โรเซนบอกเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งครบลูก ปัจจุบันโรเซนบอกอยู่อันดับที่สิบของตาราง มีอยู่สิบเก้าคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สอง ส่วนทีมเยือนอยู่อันดับที่เจ็ดของตาราง มีอยู่ยี่สิบสองคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สอง ก็จะบอกแล้วครับว่าถ้ามองจากอันดับและคะแนนในตารางออสเกรันดูดีกว่า แต่ถ้ามองจากความเป็นเจ้าบ้านชื่อชั้นทีมเก่าๆของโรเซนบอกยังมีความน่ากลัว แต่อย่างไรก็ตามครับโรเซนบอกเพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มานะในการไปเล่นในถ้วยยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก กับก็เสมอกับคู่แข่งคอน อ่าอะไรนะ เอ่อจะจำชื่อไม่ได้ซะละ อ่านั่นแหละเสมอว่า สองสอง นะ บุกเกมเยือนนะเสมอ สองสอง เพราะนั้น ยังมีเกม เลขสองในบ้านตัวเองรออยู่ ก็ไม่รู้ว่าโรเซนบอกจะเผื่อเหลือเผื่อขาดพละกำลังของทีมแบบไหนนะ แต่วันนี้เจอออสเกรันที่เล่นแต่เกมลีก แน่นอนอาจจะออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ได้ความสดความใหม่ ความพร้อมความฟิตมีมากกว่าจะมาแน่ๆ และผลงานก็ดูดีพอสมควรเลย ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่เชื่อใจเจ้าบ้านโรเซนบอกเลยครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด และไปปรับราคาลดลงทั้งหมดในช่องเสมอและช่องทีมเยือน ตัวภูเชื่อใจบอลรองออสเกรันนะ ไม่เสมอก็ชนะ ไม่เชื่อใจเจ้าบ้าน ในขณะที่แฮนดิแคปครึ่งควบลูก เลทนี้เจ้าทั้งห้ารายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นทั้งภูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย เกมนี้พวกเขายืนยันอยู่กับบอลรอง ออสเกแลนครับ เพราะฉะนั้นเราก็สวนรองออสเกแลนครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งครับ ใน อี พี สอง ศึกนอร์เวย์ที่เป็นแกนครับ รองออสเกแลนที่ไปเยือนโรเซนบอก คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูลแฮนดิแคปบรานกับไวกิ้ง แข่งขันกันตอนสี่ทุ่มเหมือนกัน บานต่อที่ครึ่งลูก ใช้คำว่าสองทีมกลุ่มนำก็ได้นะสำหรับเกมคู่นี้ เพราะว่าเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ห้าของตาราง มีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองแพ้สาม ส่วนทีมเยือนอยู่อันดับที่สองของตาราง มีอยู่สามสิบสองคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่ง แน่นอนครับบานได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านและปกติเกมในบ้านคือจุดขายจุดแข็ง แต่วันนี้งานก็ไม่ง่ายครับเพราะบานต้องเจอไวกิ้ง ที่ฟอร์มโดยรวมตอนนี้กำลังร้อนแรง ถึงขั้นขึ้นไปยืนอยู่ในฐานะทีมรองจ่าฝูงแล้ว นะต้องบอกว่าทางฝ่ายต่างก็มีดีอ่ะ ส่องผู้ดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย คาดการมองเกมคู่นี้ตอนจบไว้อย่างไร ต้องบอกว่าโอกาสเสมอเปิดกว้างมากที่สุดครับ เพราะว่า เป็นช่องเดียวที่เจ้าทั้งห้ารายเห็นพ้องต้องกันเห็นเหมือนเหมือนกัน แต่พอมองถึงเหลี่ยมที่สองน่าจะเป็นทีมเยือนไวกิ้งนะครับ เพราะว่า มีการปรับราคาลดลงสี่จากห้าราย ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านบรานปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่จากห้าราย เพราะนั้นพูนี้เชื่อว่าไม่เสมอกันไปก็น่าจะเป็นไวกิ้งบุกชนะ แฮนดิแคปเป็นราคาทางเจ้าบ้านบรานต่อที่ครึ่งลูก ปรากฏว่าวันนี้ในช่องเจ้าบ้านมาต่อเจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ในขณะที่ทีมเยือนบอลไวกิ้งราคาเจ้าปรับราคาลดลงทั้งหมด เพราะนั้นด้วยพูด้วยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายแล้ว พวกเขาเลือกที่จะยืนอยู่กับฝั่งบอลรองไวกิ้งนะครับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็อยู่รองไวกิ้ง เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองครับ เพราะนั้นบทสรุปใน อี พี สองครับศึกนอร์เวย์ที่เป็นเกน สวนรองสองคู่เลยครับ นะคู่แรกครับโรเซนบอลกับออสเกแลนสวนรองออสเกแลน คู่ที่สองบานกับไวกิ้ง สวนรองไวกิ้ง นะครับนี่คือทั้งหมดใน อี พี สอง ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่งรบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณครับ